เข้าสู่ลัคนาราศีสุดท้ายค่ะอาจารย์
ฮ่าฮ่า สุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมีน
ค่ะ ค่ะ
ผมได้พูดนะครับไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์สด ในดวงD
ค่ะ
ในเนี่ยแหละที่ผมพยากรณ์ดวงอยู่นี้ว่าชาวลัคนาราศีมีนเป็นหนึ่งลัคนาราศีที่ชะตาเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว
คดีพลิก
ดีขึ้นกว่าช่วง ครึ่งปีแรก
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเมื่อดาวพฤหัสเดินมาทับลัคนาได้เกษตราธิบดีได้อุดมเกณฑ์ได้ปัญจมหาบุรุษโยคนั้น
ค่ะ
นำมาซึ่งโชคดีต่างๆนานา
ค่ะ
ดาวพฤหัสมาจากเรือนการงานด้วยการงานมีความมั่นคงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
อืม
ใครที่รองานอยู่ แล้วเออไม่ได้สักทีไว้ได้ก็ได้ไม่ถูกใจไปทำเดือนสองเดือนออกมีโอกาสจะได้งานที่ถูกใจ
ค่ะ
และเป็นครึ่งปีหลังที่ชะตาชีวิตของคุณจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี
อืม
พยายามปฏิวัติเปลี่ยนตัวเองใหม่ๆนะครับมีสิ่งที่ดีรออยู่แล้วการเงินการทองมีความมั่นคง เหตุผลเพราะดาวเสาร์ยังคงครองอยู่ในเรือนลาภะแต่ในขณะเดียวกันที่ดาวเสาร์ครองอยู่ในเรือนลาภะนั้นก็มีดาวราหูที่ไปอยู่ในเรือนการเงิน
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกราหูล้วงทรัพย์ ฟังดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอันนึงดีอีกอันนึงต้องระวัง หมายความว่าไอ้ลาภผลการเงินเนี่ยมีเข้ามาตลอดแต่ชาวมีนอย่าไปเสี่ยงลงทุนผิดประเภท
ค่ะ
ลงทุนที่ตัวเองไม่ถนัดลงทุนเพราะว่าเพื่อนเขาแนะนำลงทุนเพราะว่าเห็นคนอื่นทำแล้วดีเลยทำบ้างแต่ตัวเองไม่มีความถนัดเลย อันนี้ตังหมดนะ
อุ๊ย
ต้องดูให้ดีนะครับ นะครับให้ทำในสิ่งที่ทำอยู่สมมติยกตัวอย่างเช่นอ่ามีคนชวน สมมติสมมติหนูก็แล้วกันสมมตินะเพราะว่านั่งอยู่ด้วยกันนะนะ
ได้ค่ะ
สมมติหนูนั่นแหละเออหนูเป็นสมมติหนูเป็นมีน
ค่ะ
หนูก็ทำธุรกิจของหนูดีๆอยู่นั่นแหละอ่าวันหนึ่งพรรคพวกชวนไปเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรเล่นหุ้นหรือบิตคอยหรืออะไรไม่รู้ที่ตัวเองไม่มีความถนัดเลยและต้องอาศัยคนอื่นเขาดูให้ด้วยสมมุติ
เล่นหุ้น ค่ะ อ๋อ
แบบนี้ต้องระวังราหูค้นทรัพย์นี่แผลงฤทธิ์เลย
อุ๊ย
นะฮะฉะนั้นฉะนั้น
ใจสั่นแทนมีนเลยค่ะ
ต้องพยายามลงทุนหรือทำในสิ่งที่ถนัดขยายในสิ่งที่คุณถนัดคุณทำไปเถอะยังไงก็ไม่แป๊ก
อืม
หรือหรือจะยกตัวอย่างเช่นไม่เคยชีวิตนี้แม่งเกิดมาไม่เคยทำร้านอาหารเลยแต่เห็นเพื่อนเขาชวนเพื่อนเขาชวนหุ้นเพื่อนเขาทำแล้วดีก็
ค่ะ ก็ไปทำ
ไปทำสามเดือนรู้เรื่อง
รวย
เจ๊งอะสิ
<laughs>
เออ มันนั่นแหละมันไม่ถนัดไง
อืม ยังทำอะไรที่เราถนัดดีกว่า
คือ ต้องมองในสิ่งที่คุณถนัดที่คุณทำอยู่เช่นสมมติคุณทำเรื่องการตลาดออนไลน์อ่ะให้คุณขยายไปทางนั้น
ค่ะ อา
คุณทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของชิปปิ้งหรือการขนส่งอยู่อ่ะให้คุณขยายไปในไลน์นั้นแบบนี้ดี
ค่ะ อืม
แต่อย่าไปทำอะไรแบบที่เราไม่ถนัดแต่ว่าคืออยากทำหรือว่าคนอื่นชักชักชวนไปแล้วสุดท้ายแล้วคือเสียหายนะครับ
ค่ะ และอย่างนี้เต็มสิบมีนได้เท่าไหร่คะ
แปดครึ่ง
แปดครึ่ง
นะ วันนี้เราพยากรณ์กันมาครบทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีแล้ว
ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับด้วยรอบวงโคจรของดวงดาวที่พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้
ค่ะ
นะครับเราอ้างอิงจากทุกดาวขออนุญาตอธิบายให้ฟังดังนี้ดาวใหญ่ๆเราสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนดาวย่อยๆเช่นดาวพุธดาวอังคารดาวศุกร์ดาวจันทร์ที่มันเดินสั้นๆเนี่ยมันก็บอกรายละเอียดช่วงเป็นรายเดือนไป
อ่า
แต่ดาวใหญ่ๆที่มีผลกับชะตาจริงๆเช่นเสาร์เช่นพฤหัสเช่นราหูเช่นมฤตยู
ค่ะ
อันนี้ส่งผล เรียกว่า
กับเราระยะยาว
ระยะยาวๆอ่าแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวถ้ารอบวงโคจรของดาวมันเดินดี
อืม ค่ะ
มันก็จะผลักดันให้ชะตาชีวิตของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยนะครับ
อืม อาจารย์คะก่อนที่จะจบคลิปอยากให้อาจารย์อวยพรหน่อยค่ะ แฟนคลับดวงดีไบทีวีเนี่ยค่ะ
อ่า
ว่าในช่วงครึ่งปีหลัง
อืม
อวยพรแฟนคลับหน่อยค่ะอาจารย์
ได้ครับ ขอให้นะครับเอ่อ เอฟ ซี Bright Today Bright ที วี ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับช่องทางนี้มีเรื่องราวดีๆมากมายที่เป็นสาระความรู้เป็นประโยชน์และความบันเทิง
ค่ะ
ในส่วนของดวงตรงนี้นะครับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยใครที่ได้รับชมรับฟังอยู่ตรงนี้ผมขอให้คุณ สุขเฮงแล้วก็รวย รวยไม่ไม่รวยธรรมดาด้วยนะรวยแบบนับเงินจนนิ้วล็อกอะนับเงินแล้วโอ๊ยทำไมนับเงินตื่นมานับเงินนับจนนิ้วล็อกเลย เงินเข้าเยอะมากและใครที่ยังโสดอยู่ก็ขอให้มีคู่ขอให้ได้เจอคนดีขอให้ได้เจอเจอคนที่ ถูกใจ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับในช่องทางของดวงดี Bright Today และ Bright ที วี ตรงนี้นั้น ใครมีความสนใจอยากจะได้คำพยากรณ์ที่ดีเฉพาะบุคคลทาง Bright Today Bright ที วี มีอาจารย์เก่งๆมากมายติดต่อไปที่
ค่ะ
นั่นแหละทาง inbox ได้เลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ได้นำสิ่งเหล่านี้คำพยากรณ์เหล่านี้ไปเป็น
ใน inbox ได้เลย ค่ะ
guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตวันนี้ผมซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทยกับน้องกัน
ลาไปก่อนค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับโชคดีครับ อ่าน้องกันข้อหน่อยให้อ่าแห้งแห้ง <laughs>